ไหนแล้วได้ธีมได้เลยยังเห็นเผลอกันอยู่ไหนกันนะ
<laughs> ก็เพิ่งได้แหวนค่ะเพิ่งได้แหวน
เออ แหวะ
หลายคนเจาะจงเม็ดมันใหญ่ไหมคะพี่
ไม่ใหญ่ค่ะเรียบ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 
กี่กะรัตคะพี่
ยังไม่บอกดีกว่า <laughs> แต่เคยใส่แล้ว
ครับอันนี้คือใครเป็นคนเลือกกันหรืออะไรยังไง
จริงๆกี้เป็นคนเลือกค่ะเป็นคนเลือกแล้วก็เลือก setting เรียบๆค่ะ
ทำไมต้องแบบเรียบๆคนอื่นก็ต้องออกคุกเปล่า
กี้ชอบอะไรที่กี้ใส่ได้ทุกวันแล้วแบบไม่เขินอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอยากได้แบบเล็กๆเรียบๆอยู่แล้ว
อันนี้คือเป็นของพี่กี้คนเดียวหรือว่าของพี่ชายด้วยอะคะ
ค่ะ อ๋อของกี้คนเดียวของพี่ชายยังไม่ได้ค่ะ
พี่กี้มีเล็งๆไว้ให้พี่ชายแบบไหน
<laughs> มีค่ะมีก็เดี๋ยวจริงๆอยากให้เขาเลือกเอง
อ๋อ
ราคาแหวนประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่คะพี่
ขอไม่บอกได้ไหมอ่ะไม่ <laughs>
คร่าวๆคร่าวๆ
หลักไหนอะไรพี่หลักไหนอะไรอย่างงี้
หกหลัก
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
แสดงว่ามันต้องมากอยู่ทีเดียวถึงไม่เกินอย่างนี้
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
เออ
เรื่องแหวนเนี่ยไม่เท่าไหร่พี่เรื่องสินสอดตอนนี้มันมีการตกลงคุยกันหรือยังคะพี่ว่ายังไง
จริงๆยังไม่ได้คุยเพราะว่าเดี๋ยวรอคุณแม่กลับมาคุณแม่กี้อยู่อเมริกาเดี๋ยวกลับมามกราค่ะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ได้ทั้งสองได้คุยกันหรือยังครับ
ยังค่ะคือจะรอคุณแม่กี้กลับมาจะได้เจอพร้อมๆกันกับเพราะคุณพ่ออยู่ที่นี่อยู่แล้ว
จะเรียกสักกี่หลักดีครับ
ทางพี่ชายได้ไปคุย
ค่ะ
จะเรียกสักกี่หลักดี
คงไม่เยอะพอเป็นพิธีดีกว่า <laughs> ค่ะ
ทางพี่ชายกับคุณแม่คุณกี้นี่มีการคุยกันบ้างหรือยังคุยทางโทรศัพท์อะไรอย่างนี้หรือว่า
เคยเจอปีที่แล้วค่ะว่าคุณแม่กี้จะกลับจากอเมริกาปีละครั้งแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องรอมกราปีหน้ากลับมา
แบบนี้เลิกออกมาหรือยังคะว่าเห็นว่าเป็นเดือนพฤษภาเจาะจงวัน็
ก ยังเป็นเดือนพฤษภาอยู่ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้เจาะเวลา
ยังค่ะเดี๋ยวอยู่ในช่วงที่จะเลือกสถานที่แล้วก็เวลา
ยังอยู่คุณพ่อว่าไงบ้างคะตอนนี้
happy ค่ะไม่มีอะไรตอนนี้ห่วงเรื่องน้ำท่วม
เออผมน้ำท่วมอยู่
<laughs> ใช่ใช่
นี้ห่วงว่ามันจะเลื่อนไปไหมครับสำหรับงานแต่งเราเพราะผลกระทบมันน่าจะลากยาว
ก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็หวังว่าถ้าถึงช่วงเวลานั้นทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเพราะจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟื้นฟูกันแล้วก็ให้ทุกอย่างดีขึ้น
พี่กิ๊กนี่คือได้คุยกับพี่ชายไว้ไหมครับว่าเรางานแต่งเราจะยังไงผลกระทบจากอุทกภัยต่าง
ก็มีคุยบ้างค่ะแต่ก็ยังไม่ได้กังวลตรงนั้นเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่ plan เพราะพี่คิดว่าตอนนี้ก็ ช่วยๆกันเรื่องน้ำท่วมก่อนดีกว่า
ๆแต่ว่าไม่เรียกว่าสะดุด
ยังค่ะยังไม่ได้สะดุด
ก็คือยังเป็นช่วงของเดือนพฤษภาอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ก็ที่คิดไว้ใช่ค่ะยังไม่ได้เปลี่ยน
พี่ชายบอกว่าเรือนหอนี่อาจจะเป็นที่บ้านแต่อาจจะขยับขยาย วิกกี้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วก็คิดไว้อย่างนั้นค่ะว่าถ้าขยับขยายก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคต ใช่เก็บตังค์ก่อน
อยากเก็บช่วยกันเก็บตังค์ให้ถึง8 หลักปลูกเรือนหอเลยไหมครับ
<laughs> ก็จริงๆเรื่องตังค์สำคัญค่ะก็อยากจะคือถ้าจะขยับขยายก็ให้พร้อมก่อนดีกว่า
ครับ